เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 365 ศึกหมากล้อม ระหว่างทางกลับมหาวิทยาลัยซูเย่ใช้โทรศัพท์มือถือเพื่อค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบริษัท AI ที่ท้าทายผู้เล่นหมากล้อมจากทั่วทุกมุมโลกผ่านทางอินเทอร์เน็ต ไม่นานเขาก็หาโฮมเพจของบริษัท AI นี้เจอซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนกันแล้ว แบ่งระดับด้วย ซูเย่ตรวจสอบกฎการแข่งขันอย่างรอบคอบพบว่าบริษัท AI ประกาศอย่างเป็นทางการว่าอัลฟาแบ่งออกเป็น 5 ระดับ ระดับเริ่มต้นระดับกลางระดับสูงระดับปรมาจารย์ระดับโลก หลังจากลงทะเบียนบนเว็บไซต์ทางการของบริษัท AI แล้วคุณสามารถเข้าร่วมการแข่งคัดเลือกจากทั่วประเทศได้ กฎคือผู้เข้าร่วมที่ลงทะเบียนทุกคนสามารถเลือกระดับอัลฟาที่จะท้าทายได้และหากแพ้เพียงครั้งเดียวในระหว่างการแข่งจะตกรอบทันที ผู้ชนะการแข่งขันสามารถมีส่วนร่วมในการแข่งขันระดับต่อไป นี่เป็นเพียงการคัดเลือกขั้นต้นเท่านั้นมีเพียงผู้ที่สามารถเอาชนะไปถึงระดับโลกเท่านั้นที่จะสามารถได้ดวลศึกหมากล้อมกับอัลฟาขั้นสูง ทั้งประเทศ ซูเย่ส่ายหัวการเล่นหมากรุกจีนยังพอว่าแต่การเล่นหมากล้อมนั้นล้าหลังเกินไปทว่าภายใต้การหลอกล่อด้วยเงินรางวัลมหาศาลและความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์คงมีคนสมัครเยอะแน่ๆและนี่คงเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อทำให้บริษัทมีชื่อเสียงเสียมากกว่า เขาอ่านต่อไปเรื่อยๆและพบว่าระดับสูงสุดที่เปิดในวันนี้คือระดับสูงระดับปรมาจารย์จะเปิดในวันพรุ่งนี้และระดับโลกจะเปิดในวันมะรืนนี้ ในวันนี้สามารถเข้าร่วมในระดับสูงได้โดยตรงหรือจะเริ่มจากระดับเริ่มต้นหรือระดับกลางก่อนแล้วแข่งมาจนถึงระดับสูงทีละระดับก็ได้ แต่จะมีเฉพาะผู้ที่ผ่านระดับสูงเท่านั้นที่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันระดับปรมาจารย์ในวันถัดไปได้และผู้ชนะระดับปรมาจารย์ถึงสามารถไปต่อในระดับโลกและผู้ชนะจะได้รับรางวัล10 ล้านหยวน ซูเย่พยักหน้าเบาๆด้วยวิธีการคัดเลือกเช่นนี้หลังจากผ่านการคัดเลือกเป็นระดับขั้น ผู้ที่สามารถต่อสู้อัลฟาขั้นสูงได้ในที่สุดจะต้องเป็นผู้เล่นหมากล้อมที่แข็งแกร่งที่สุด ต้องยอมรับในจุดนี้ว่าบริษัท AI มีการคัดเลือกอย่างเคร่งครัดบางทีวิธีการคัดกรองแบบทีละขั้นนี้อาจเป็นวิธีที่ดีที่สุด เมื่อกลับไปที่หอพักซูเย่เปิดคอมพิวเตอร์ทันทีและเข้าสู่ระบบเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของบริษัท AI เพื่อเริ่มลงทะเบียน มี่เสี่ยวเย่ เมื่อซูชือและจินฟานเห็นว่าซูเย่กลับมาแล้วพวกเขาจึงลุกออกจากเตียงเดินเข้ามาหาพลางเอ่ยถามอย่างเร่งรีบเทพธิดาสองคนของเราเป็นไงบ้างแล้วนายไปอยู่ที่ไหนมาตั้งหลายวัน ไม่มีอะไร ซูเย่กดพิมพ์แป้นพิมพ์พลางเอ่ยตอบทั้งสองคนถูกส่งไปเข้าสำนักโบราณเพื่อฝึกฝน บ้าไปแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนี้ซูชือก็ถามด้วยความประหลาดใจทันทีมีสำนักด้วยสำนักอะไรฉันก็อยากไปด้วย เขารับแต่ศิษย์หญิง ซูเย่เอ่ยตอบสีหน้าราบเรียบ รับแต่ศิษย์หญิงงั้นฉันก็ยิ่งอยากไปมากกว่าเดิมอีก จู่ๆจินฟานและซูชือก็ชำเลืองมองกันและกันดวงตาส่องประกายกว่าปกติทันใดนั้นก็กระโจนมาคว้าไหล่ของซูเย่ลูกพี่ซูนายเก่งรอบด้านขนาดนี้พาฉันไปที่นั่นได้ไหม หยุดความคิดซะประตูสำนักปิดแล้วเพราะฉันพวกนายอยากไปส่องสาวก็ไปแถวแถวมหาวิทยาลัยเถอะ ซูเย่เอ่ยตอบ ฮ่าฮ่าล้อเล่นหน้า ซูชือหัวเราะกลบเกลื่อนพลางกล่าวต่อตราบใดที่เทพธิดาของเรายังสบายดีฉันก็ไม่อยากไปไหนหรอกท้ายที่สุดอนาคตของเราก็อยู่บนเส้นทางแพทย์แผนจีนนี่นา ใช่แล้ว จินฟานพยักหน้าเห็นด้วยทันที เอ๊ะเดี๋ยวนะนายบอกว่าประตูสำนักปิดเพราะนายเหรอ ซูชือรู้สึกว่าในบทสนทนาเมื่อกี้เขาพลาดอะไรบางอย่างไป ก็ใช่นะสิ ซูเย่เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงหยอกล้อเป็นไงเจ๋งละสิ โม้เธอเจ๋งขนาดนี้ไม่สอนเองเลยล่ะ ตอนนี้ก็กลายเป็นรักทางไกลแล้ว การฝึกของผู้ชายกับผู้หญิงมันเหมือนกันซะที่ไหนละ ซูชื่อเอ่ยเตือนยังไงก็เธอส่งข้อความบอกในกลุ่มเพื่อให้คนอื่นรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เธอตอนนี้ทุกคนกังวลเกี่ยวกับสองพี่น้องไปมาก ซูเย่พยักหน้าแล้วหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาเพื่อส่งข้อความไปยังกลุ่มแชทของพวกเขา สองพี่น้องไปสบายดีขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงทั้งสองคนปลอดภัยแล้วและทั้งคู่ได้เข้าร่วมสำนักฝึกยุทธซึ่งเป็นโอกาสที่ดีเช่นกันอวยพรให้พวกเธอทุกคนเองก็ฝึกฝนเข้าละ เมื่อส่งข้อความไปคนแรกที่ตอบทันทีก็คือซูชือที่ยืนอยู่ข้างๆเขา ขอให้เทพธิดาทั้งสองฝึกฝนโดยเร็วที่สุดแผ่ขยายชื่อเสียงแก๊งถูโชจยะเทียนของพวกเรา ทุกคนในกลุ่มก็ทยอยเข้ามาแสดงความยินดี เมื่อเห็นคำอวยพรจากเพื่อนๆคนอื่นซูเย่ยิ้มเล็กน้อยและหัวใจของเขาพลันรู้สึกอบอุ่นไปด้วย ถ้าไปจือหรานกับไปจือเหยียนพกโทรศัพท์มือถือไปด้วยพวกเธอคงจะมีความสุขมากที่ได้อ่านคำอวยพรของทุกคนที่มีต่อพวกเธอใช่ไหม น่าเสียดายที่โทรศัพท์มือถือของพวกเธอถูกยึดไปตอนกลับถึงบ้าน ตอนนี้ทุกคนในกลุ่มก็พูดให้กำลังใจกันเองให้ขยันฝึกมากๆอย่าปล่อยให้สองเทพธิดาแซงหน้าไปเยอะเกินไป ส่วนซูเย่หันไปสนใจเรื่องการแข่งหมากล้อมต่อเขาได้ทำการลงทะเบียนและลงทะเบียนบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของบริษัท AI แล้ว ลงทะเบียนสำเร็จรหัสประจำตัวของท่านคือ 3000001 การแจ้งเตือนลงทะเบียนสำเร็จเด้งขึ้นมาซูเย่รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเพราะรหัสจะสะสมตามจำนวนคนที่ลงทะเบียนและหมายเลขของเขาคือ 3000001 ซึ่งหมายความว่ามีคน3ล้านคนได้ลงทะเบียนไปก่อนหน้าเขาแล้ว คนสมัครเยอะจริง แต่คนส่วนมากคงมาสมัครเล่นขำๆคนที่มีความสามารถพอจะแย่งชิงของรางวัลแน่นอนว่าเป็นส่วนน้อย และ3ล้านคนเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่สนใจเรื่องนี้น่าจะยังมีผู้ที่ให้ความสนใจกับการประลองระหว่างคนกับเครื่องจักรเพิ่มขึ้นได้ประมาณ10เท่าเป็นอย่างน้อย ซูเย่คลิกเพื่อลงทะเบียน การลงทะเบียนสำเร็จโปรดเลือกระดับความยากที่คุณต้องการ หน้าเว็บเปลี่ยนเป็นหน้าจอเกมขนาดเล็กและดูค่อนข้างประณีตราวกับมีกระดานหมากล้อมวางอยู่ตรงหน้าจริงๆตัวเลือกทั้งหมด3ตัวเลือกปรากฏขึ้นระดับเริ่มต้นระดับกลางระดับสูง ซูเย่ไม่ลังเลเลยเพราะเขาไม่อยากเสียเวลาจึงกดคลิกเพื่อแข่งในระดับสูงทันที เกมเริ่มต้นขึ้นกระดานหมากล้อมปรากฏขึ้นบนหน้าจอของซูเย่เขาเป็นฝ่ายท้าชิงถือหมากขาว อันฟ้าถือหมากสีดำ ซูเย่นั่งตัวตรงด้วยท่าทางที่ยับยั้งชั่งใจเล็กน้อยเขาเป็นฝ่ายเดินหมากก่อนชายหนุ่มจึงเลือกเดินหมากที่ด้านข้างจุดดาว ข้างจุดดาวเป็นศัพท์เฉพาะของหมากล้อมหมายถึงหมายมาตรจุดดาวที่มุมด้านข้าง นอกจากข้างจุดดาวยังมีคำศัพท์เฉพาะมากมายในเกมหมากล้อม ตัวอย่างเช่นจุดเทนเงินหมายถึงตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางของกระดานหมากล้อม นอกจากนี้ยังมีลมหายใจการต่อรองและคำอื่นๆอีกจำนวนมาก ซูเย่เริ่มเดินหมากที่จุดข้างดาวซึ่งเป็นจุดที่ผู้เล่นฝ่ายแรกมักเดินหมากที่จุดนี้ทันทีที่ซูเย่เดินหมากอันฟาก็เดินหมากต่อที่มุมตรงข้ามทันทีโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย ซูเย่เดินหมากที่สองที่จุดข้างดาวเหมือนเดิมโดยไม่ลังเลอันฟาก็เดินหมากที่จุดข้างดาวจุดอื่นเหมือนกัน เพียงไม่กี่วินาทีตำแหน่งข้างดาวทั้งหมดบนกระดานหมากได้มีเม็ดหมากจับจองที่ไว้แล้วต่อมาซูเย่เริ่มโจมตีเป็นฝ่ายเริ่มเดินหมากใกล้หมากดำก่อนและอย่างที่คาดไว้ อันฟาตามการเคลื่อนไหวของซูเย่ทันทีและเริ่มปรับใช้เส้นทางที่เหมาะสมที่สุดเตรียมที่จะล่อศัตรูให้เข้าไปในส่วนลึกปล่อยให้ซูเย่เดินหมากเข้ามามากขึ้นแล้วล้อมเขาในคราวเดียว ซูเย่ยิ้มเล็กน้อยเมื่อเห็นสิ่งนี้ อันฟาให้ความสนใจกับการเดินหมากก่อนหลัง เขาเลือกเดินหมากบนตำแหน่งข้างจุดดาวอัลฟาก็เดินหมากที่ข้างจุดดาวจุดประสงค์คือไม่ต้องการปล่อยให้ซูเย่ได้แต้มต่อเพราะไม่อย่างนั้นถ้าอีกฝ่ายเลือกเดินหมากที่ด้านข้างเขาอีกฝ่ายจะถูกกดไว้ทุกทางและจะถูกจำกัดเพราะชายหนุ่มเป็นฝ่ายได้เปรียบที่ได้เดินหมากก่อน แต่เขากลับทำตรงกันข้ามเขาเดิมพันเดินหมากลงใกล้กับหมากดำก่อนตอนนี้ฝ่ายได้เปรียบก็คือฝ่ายตรงข้ามแทน แน่นอนภายใต้สถานการณ์ปกติอัลฟาระดับสูงจะต้องใช้ประโยชน์จากข้อได้เปรียบของตัวเองและเรียกกินหมากขาวของเขาซึ่งก็เป็นไปตามคาดหมากดำเริ่มสร้างห้องล้อมรอบ ซูเย่เดินหมากต่ออย่างรวดเร็วโดยอยู่ใกล้หมากดำเมื่อดูผ่านๆจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าจำนวนหมากขาวดำบนหน้าจอคอมพิวเตอร์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ในพื้นที่มุมขวาล่างของกระดานจะมีหมากสีดำมากกว่าสีขาวอยู่เสมอ หมากดำเม็ดนั้นเป็นเหมือนสัญญาณไฟจราจรไม่ว่าซูเย่จะไปทางไหนมันจะไปตัดหน้าซูเย่เสมอรอเพียงแค่หมากขาวไม่มีที่ไปต่อมันก็จะล้อมได้ทั้งหมด ซูเย่ยังเดินหมากไปทางอื่นอย่างไม่เร่งรีบ ทว่าหมากดำยังไม่ระมือง่ายๆมันไล่ตามซูเย่ต่อไปพยายามเรียกกินหมากขาวทั้งหมดที่ซูเย่ทิ้งไว้ที่มุมล่างขวา มีหมากดำและขาวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆบนกระดาน หลังจากนั้นไม่นานที่มุมล่างขวาของกระดานหมากรุกหมากสีขาวหลายเม็ดของซูเย่ถูกล้อมเกือบหมด ในตอนนี้เองซูเย่ยกยิ้มมุมปาก นี่เป็นจุดที่พิเศษมากจุดนี้สามารถล้อมหมากขาวฝั่งล่างซ้ายล่างขวาเข้าด้วยกันซึ่งอีกฝ่ายก็ไม่เกรงใจและเดินหมากลงไปล้อมรอบและเรียกกินหมากขาวทั้งหมดที่มุมล่างขวาทันที ทว่ารอยยิ้มบนใบหน้าของซูเย่กว้างขึ้นและในขณะนี้เขาได้วางหมากลงอีกจุดเมื่อวางลงไปชายหนุ่มไม่ได้เรียกกินหมากของอีกฝ่ายแต่กลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบแทน จากมุมซ้ายบนไปมุมล่างซ้ายและจากนั้นไปที่มุมขวาบนมีตัวหมากที่ซูเย่เดินไว้แม้ว่าจำนวนจะน้อยกว่าแต่ซูเย่มีความได้เปรียบในสถานการณ์โดยรวม เมื่อเห็นกระดานพลิกหมากดำเริ่มโต้กลับทันทีพยายามขัดขวางแผนของซูเย่ ทว่าซูเย่ไม่ได้มีอาการตื่นตกใจแต่อย่างใดยังตั้งใจทิ้งหมากต่อไปหลังจากนั้นไม่นาน ความเร็วที่ซูเย่ใช้วางหมากเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆไม่เสียเวลาคิดคำนวณเลยราวกับว่าเขารู้อยู่แล้วว่าต้องเดินหมากลงที่ตำแหน่งไหน3 นาทีต่อมา ซูเย่วางหมากตัวสุดท้ายลงไปล้อมรอบทั้งกระดานทำให้หมากสีดำหมดทางวางหมากได้ต่อ ในพริบตาเดียวล้อมหมากดำไปมากกว่าครึ่ง บนหน้าจอเกมปรากฏตัวอักษรขึ้นมาด้านล่างขอแสดงความยินดีคุณได้รับสิทธิ์เข้าแข่งต่อโปรดกลับมาอีกครั้งหลังจากระดับปรมาจารย์เปิดในวันพรุ่งนี้ น่าสนใจ ซูเย่ยกยิ้มเล็กน้อยพลางกดปิดหน้าเว็บ เขาคิดไม่ถึงว่าอัลฟาจะเป็นระบบ AI ที่มีความคล้ายมนุษย์มากและมีด้านที่ละโมบไม่อย่างนั้นคงไม่ตกหลุมพรางของเขาได้เร็วขนาดนั้นหรอกแต่ไม่ว่ายังไงนี่เป็นแค่ระดับสูงถ้าเป็นระดับปรมาจารย์หรือระดับโลกเกรงว่าจะไม่ง่ายแบบนี้แล้ว ไม่ได้เล่นหมากล้อมมานานเหมือนกันเริ่มคันไม้คันมือแล้วแหะ ซูเย่ยกยิ้มเล็กน้อยและเริ่มตั้งตารอการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 366 หมายเลข 30-00001 คือใครกันแน่ การคัดเลือกสิ้นสุดลงในเวลากลางคืนวันเดียวกันบริษัท AI ประกาศผลบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการและยังโพสต์บนเวยป๋ออีกด้วย เนื่องจากเจียงเสี่ยวหลิวผู้เล่นเม่าหนามอันดับหนึ่งของโลกเป็นคนจีนในตอนที่เจียงเสี่ยวหลิวแพ้อัลฟาบริษัท AI ได้ใช้โอกาสนี้สร้างความวุ่นวายครั้งใหญ่และเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อบนเวยป๋อและสื่อต่างๆซึ่งทำให้เหตุการณ์ดังกล่าวดึงดูดความสนใจของผู้คนจำนวนมาก ความนิยมในเวยป๋อก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน หลายคนที่ไม่เข้าใจหมากล้อมหรือแม้แต่ไม่รู้ว่าหมากล้อมคืออะไรได้เริ่มไปทำความเข้าใจบางคนก็ลองมาเข้าร่วมการแข่งครั้งนี้ เมื่อผลการแข่งได้รับการประกาศก็ขึ้นเป็นหัวข้อค้นหายอดนิยมบนเวยป๋อในทันที ผลการแข่งหมากล้อมคล้อมคน vs ปัญญาประดิษฐ์หัวข้อนี้ติดอยู่ใน 20 อันดับแรกบนหัวข้อค้นหายอดนิยม เกือบทุกคนที่ให้ความสนใจเรื่องนี้ไปที่หน้าหัวข้อเพื่อดูและอภิปราย ระดับเริ่มต้นมีผู้เข้าแข่ง 2,983,000 คนและผ่านเข้ารอบ 81,135 คน ระดับกลางมีผู้เข้าแข่ง 100,000 คนและผ่านเข้ารอบ 4,324 คน ระดับสูงมีผู้เข้าแข่ง 10,000 คนและผ่านเข้ารอบ 10 คน เมื่อเห็นผลการแข่งขันชาวเน็ตทุกคนอดไม่ได้ที่จะบ่นกัน บ้าไปแล้ว มีคนแข่งเกือบ 3 ล้านคนมาถึงระดับสูงเหลือแค่ 10 คนเท่านั้น ในฐานะผู้เล่นหมากล้อมความยากระดับเริ่มต้นและระดับกลางยังพอไหวไม่ยากอย่างที่ทุกคนคิดจำนวนคนที่ถูกคัดออกมีมากเกินไปเพราะบรรดาผู้แข่งขันที่ถูกคัดออกมากกว่า 8 ส่วนไม่เข้าใจหมากล้อมจริงๆถึงอย่างนั้นแต่ระดับสูงก็โหดเกินไปอยู่ดี ระดับสูงยากเกินไปจริงๆฉันพอจะเล่นเป็นนะเลยไปลองแข่งแต่สรุปแพ้ยังไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำในระดับสูงทั้งหมดมีเพียง10คนเท่านั้นที่ผ่านมีคนจีนบ้างไหม ชาวเน็ตต่างคิดว่าผลการแข่งต่างไปจากที่พวกเขาคิดไว้มาก ทุกคนหวังว่าผู้เล่นหมากล้อมจีนจะสามารถเป็นหน้าเป็นตาและเอาชนะปัญญาประดิษฐ์เพื่อแสดงพลังอันยิ่งใหญ่ของพวกเขาได้แสดงให้เห็นว่าหมากล้อมคือป้อมปราการที่คอมพิวเตอร์ไม่สามารถเอาชนะได้ ทว่าความเป็นจริงช่างโหดร้ายเหลือเกิน ทุกคนหยุดพูดถึงผู้เล่นหมากล้อมเถอะอันฟาแข็งแกร่งเกินไปจริงๆมันไม่ใช่สิ่งที่ผู้เล่นธรรมดาจะรับมือได้ขนาดเจียงเสี่ยวหลิวก็ยังแพ้คนอื่นจะชนะได้ยังไง เมื่อมีคนเปิดประเด็นนี้ชาวเน็ตก็เห็นด้วยมันคงเป็นอย่างนั้นจริงๆสมองของมนุษย์จะเอาชนะคอมพิวเตอร์ได้ยังไง แต่คอมพิวเตอร์ยังสร้างจากสมองของมนุษย์แล้วทำไมสมองของมนุษย์จะเอาชนะคอมพิวเตอร์ไม่ได้ล่ะ ใช่แล้วไม่ว่าคอมพิวเตอร์จะทรงพลังเพียงใดก็ตามแต่มันถูกสร้างมาจากมนุษย์ไม่ใช่หรือสมองของมนุษย์นั้นซับซ้อนกว่าคอมพิวเตอร์ใดๆในโลกและคอมพิวเตอร์ก็เทียบไม่ได้กับสมองของมนุษย์เลย ช่างมันเถอะนะตอนนี้ฉันอยากรู้ว่าใครคืออีกคนที่ผ่านระดับสูง ใครมีรายชื่อบ้าง ในตอนนี้เองมี account หนึ่งออกมาเผยข้อมูลผู้เข้าแข่งขัน ข่าวซุบซิบภายในบอกว่า10คนที่ผ่านการแข่งระดับสูงส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นระดับชาติบางคนเป็นผู้เล่นระดับชาติหน้าใหม่ บางคนเป็นผู้เล่นระดับชาติที่เกษียณแล้วมีเพียงคนเดียวที่ยังไม่รู้แน่ชัดรู้แต่หมายเลข 3000001 เพิ่งลงทะเบียนตอนคืนวันแข่งคัดเลือก ทันทีที่ข้อมูลนี้เปิดเผยออกมาก็กระตุ้นความอยากรู้ของชาวเน็ตในทันที มีเพียงผู้เล่นหมากล้อมระดับชาติเท่านั้นที่สามารถชนะในระดับสูงได้ ใครคือหมายเลข 30 00 001 เขาดูลึกลับมากใช่เจียงเสี่ยวหลิวหรือเปล่าถ้าเป็นเขาการแข่งครั้งนี้ก็จะน่าสนใจมาก ใครจะไปรู้ละบางทีอาจเป็นคนที่ชนะโดยไม่ได้ตั้งใจถ้าเขาไม่ใช่ผู้เล่นระดับชาติเขาต้องเป็นนักหมากล้อมที่เก่งมาก นี่แค่วันแรกพรุ่งนี้ค่อยดูกันบางที 30 00001 คนนี้อาจจะตกรอบในวันพรุ่งนี้ก็ได้ เอาจริงนะพรุ่งนี้ถ้าเขาไม่ตกรอบฉันจะกินโคลนโชว์ อาจเป็นเพราะทุกคนคิดว่าอันฟ้าแข็งแกร่งเกินไปหลายคนจึงรู้สึกว่าผู้เล่นที่ไม่มีชื่อเสียงคงไม่น่าสนใจเท่าไหร่ หลายคนเลยออกมากล่าวยั่วยุจุดประสงค์เพื่อกระตุ้นผู้เล่นหมากล้อม การสนทนาเริ่มดูเดือดมากขึ้นเรื่อยๆเพราะยังไงผู้ที่ผ่านเข้ารอบก็มีแต่ผู้เล่นระดับชาติทั้งหน้าใหม่หน้าเก่า แค่ตอนนี้ความยากระดับสูงก็โหดหินแล้วแม้ว่าผู้เล่นระดับชาติเหล่านี้จะเอาชนะไปถึงสุดท้ายได้แต่พวกเขาจะเข้าชนะอันฟาขั้นสูงได้จริงหรือ คนส่วนใหญ่คิดว่าไม่เพราะทุกคนรู้ดีอยู่แก่ใจว่าแม้แต่อันดับหนึ่งของโลกยังทำไม่ได้แล้วนับประสาอะไรกับผู้เล่นที่เกษียณอายุแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีความหวังริบหรี่ในหัวใจของทุกคนพวกเขาหวังว่าใครบางคนจะสามารถเอาชนะปัญญาประดิษฐ์ได้อย่างน้อยก็ต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของคนธรรมดา 8 โมงเช้าวันต่อมาการแข่งขันดำเนินต่อไป ซูเย่กำลังนั่งกินแพนเค้กโดยมีขวดนมวางไว้ด้านข้างและทำการเข้าสู่ระบบเพื่อแข่งในระดับปรมาจารย์ของวันนี้ การแข่งเริ่มต้นขึ้นซูเย่ยังคงเป็นฝ่ายได้เดินหมากก่อนจุดแรกของเขาจะอยู่ที่ด้านข้างจุดดาวที่มุมซ้ายบนของกระดาน หมากดำวางที่ข้างจุดดาวด้านล่างขวาของกระดานโดยยังคงเป็นแนวทางเดียวกันกับระดับเมื่อวาน การคำนวณหาทางออกที่เหมาะสมที่สุด ซูเย่ยิ้มพลางกัดแพนเค้กในมือและเดินหมากตัวที่สองลงไป หมากตัวที่สองนี้ซูเย่ไม่ได้เดินลงที่จุดข้างดาวที่มุมอื่นแต่ลงไว้ข้างหมากตัวแรกของเขา หมากดำเริ่มวางมุมทันทีเตรียมวางแผนสถานการณ์ทั้งหมดแม้จะเผชิญกับสไตล์การเล่นของอัลฟาแต่ความเร็วของซูเย่ยังคงเร็วมากและดูผ่อนคลายมั่นคงเสมอต้นเสมอปลาย จนถึงหมากที่ 22 โดยพื้นฐานแล้วไม่มีความผิดปกติแต่อย่างใด หมากที่ 23 จู่ๆหมากดำก็เข้ามาสกัดหมากขาวเห็นได้ชัดว่าซูเย่ไม่สามารถเคลื่อนไหวต่อได้ หมากที่ 24 ของซูเย่วางลงไม่เพียงแต่เสริมความแข็งแกร่งให้ตัวเองแต่ยังสร้างเส้นทางสนับสนุนทางอ้อมเพื่อคุกคามหมากดำอีกด้วย วินาทีถัดมาอัลฟาเปลี่ยนจากคุมเชิงในพื้นที่เล็กๆไปขยายวงกว้างขึ้นราวกับว่าอีกฝ่ายคำนวณความตั้งใจของซูเย่ได้แล้วและต้องการแลกเปลี่ยนกับซูเย่ ทั้งสองฝ่ายผลัดกันเดินหมากความเร็วของซูเย่และปัญญาประดิษฐ์ยังคงเร็วมากไม่ต่างกัน ในชั่วพริบตาเดียวทั้งสองมาถึงหมากที่ 66 จนถึงตอนนี้เม็ดหมากของทั้งสองฝ่ายยังไม่ถูกเรียกกิน แต่กำลังวางแผนของตัวเอง ซูเย่สังเกตสถานการณ์โดยรวมและเห็นได้ชัดว่าหมากขาวของเขามีข้อเสียเล็กน้อยแต่หมากดำก็ยังไม่สามารถฆ่าหมากเขาได้ ซูเย่ยกยิ้ม แม้ว่าจะเสียเปรียบเล็กน้อยแต่เขายังมีที่ว่างให้ทิ้งมือไปทางอื่น หมากที่ 68 ซูเย่เดินหมากลงไปและอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญมากเขาได้กอบกู้สถานการณ์โดยรวมมาได้ แต่ในวินาทีต่อมาชายหนุ่มกลับถูกสกัดไว้อย่างยอดเยี่ยมโดยปัญญาประดิษฐ์อีกครั้ง ทั้งสองฝ่ายผลัดกันเดินหมากแต่ไม่ว่ายังไงก็ไม่มีฝ่ายไหนถูกฆ่า ในที่สุดมาถึงหมากที่ 147 ซูเย่เดินหมากลงที่มุมขวาบน ชนะ ตัวอักษรขนาดใหญ่เด้งขึ้นมา ซูเย่รู้สึกล้าเล็กน้อย ระดับปรมาจารย์ยากกว่าระดับสูงมาก พรุ่งนี้จะเป็นระดับโลกแล้วไม่รู้ว่าจะแข็งแกร่งขนาดไหนถ้าชนะระดับโลกถึงจะมีโอกาสได้แข่งขันกับอัลฟาขั้นสูง ก็เท่ากับมีเงิน10 ล้านวางอยู่เบื้องหน้า ซูเย่ลุกขึ้นออกจากหอพักและไปยังห้องสมุด 4 ทุ่มวันเดียวกัน ผู้ผ่านการแข่งระดับสูงทั้ง 10 คนได้เสร็จสิ้นการแข่งขันแล้วบริษัท AI เปิดเผยผลสถิติอีกครั้ง ความยากระดับปรมาจารย์ผู้เข้าแข่ง 10 คนผู้ชนะ 5 คน เมื่อผลการแข่งปรากฏขึ้นทุกคนต่างตกตะลึงครึ่งหนึ่งของผู้ท้าชิงแพ้ในความยากระดับปรมาจารย์ เมื่อวานบอกว่าทั้ง 10 คนเป็นผู้เล่นระดับชาติทั้งหมดไม่ใช่เหรอ แม้แต่ผู้เล่นระดับชาติก็ยังแพ้ไปถึง 5 คนด้วยความยากระดับปรมาจารย์ อันฟ้าน่ากลัวเกินไปแล้ว ทุกคนรีบไปดูข้อมูลเพิ่มเติมทันทีและเห็น account หนึ่งเผยข้อมูล 4 ใน 5 คนที่ผ่านการแข่งระดับปรมาจารย์ได้รับการยืนยันตัวตนแล้ว ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 13,121 คือผู้เล่นระดับประเทศเฉินเสียง ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 255,563 คือผู้เล่นระดับประเทศหลี่เทียนหมิง ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 458,743 คือผู้เล่นระดับประเทศจางซือไห่ ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 894,645 คือผู้เล่นระดับประเทศเจ้าเสี่ยวจื้อ ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 3000001 ยังไม่ทราบ ทันทีที่มีการเปิดเผยออกมาความนิยมของผู้เล่นระดับชาติทั้ง 4 เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและติดอันดับการค้นหายอดนิยม 50 อันดับแรกอีกด้วย แต่สิ่งที่ชาวเน็ตสงสัยมากที่สุดคือผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 3000001 คนที่ 5 ที่ผ่านระดับปรมาจารย์แต่ยังไม่ทราบตัวตน เขาคือใครกันแน่ ฉันจำได้เมื่อวานมีคนบอกว่าถ้าเขาเข้ารอบจะไปกินดินโคลน ไหนใครบอกจะกินขี้โคลนเริ่มถ่ายทอดสดได้ ฉันจะตามไปกดไลค์ให้ ผู้เล่นคนนี้คือเจียงเสี่ยวหลิวหรือเปล่าตอนนี้ฉันคิดว่าผู้เล่นหมากล้อมที่เก่งพอๆกับ4คนที่ผ่านเข้ารอบก็มีแต่เขาแล้วหรือเปล่า เจียงเสี่ยวหลิวแพ้อันฟ้าใน World Player Challenge ครั้งก่อนเขาน่าจะไม่เข้าร่วมในครั้งนี้ มีวิดีโอสัมภาษณ์หลังจากที่บริษัท AI เปิดตัว World Player Challenge สถานีโทรทัศน์ได้สัมภาษณ์เจียงเสี่ยวหลิวเขาบอกว่าเขาต้องการช่วงเวลาพักผ่อนและจะไม่เข้าร่วมในการแข่งนี้ งั้นจะมีใครอีกถ้าไม่ใช่เจียงเสี่ยวหลิว เป็นไปได้ไหมที่อีกฝ่ายคือผู้เล่นระดับชาติที่ไม่ต้องการเปิดเผยตัวตน แม้ว่าเจียงเสี่ยวหลิวจะบอกว่าไม่เข้าร่วมการแข่งขันแต่คงมีคนไม่มากที่มีความสามารถระดับนี้ ฉันคิดว่าน่าจะเป็นเจียงเสี่ยวหลิวนั่นแหละเขากำลังคิดแข่งขันโดยไม่เปิดเผยตัวตน ก็เป็นไปได้ ชาวเน็ตยังคงเชื่อว่าหมายเลข 3000001 คือเจียงเสี่ยวหลิว จากนั้นไม่นานเจียงเสี่ยวหลิวก็โพสต์บนเวยป๋อส่วนตัวของเขา ระหว่างนี้ผมต้องการเวลา 2-3 เดือนเพื่อผ่อนคลายสมองและในขณะเดียวกันผมก็กำลังคิดทบทวนอยู่ เนื้อหาของข้อความนี้ชัดเจนมาก เขากำลังบอกปฏิเสธต่อทุกคนที่คิดว่าหมายเลข 3000001 คือตัวเขา ในเวลาไม่นานเวยป๋อของเจียงเสี่ยวหลิวก็ถูกแชร์ต่อออกไป เมื่อชาวเน็ตเห็นต่างพากันงงงวยหมายเลข 3000001 คนนั้นไม่ใช่เจียงเสี่ยวหลิวงั้นเหรอ เจียงเสี่ยวหลิวออกมาปฏิเสธด้วยตัวเองงั้นก็คงไม่ใช่เขาจริงๆแต่ว่าถ้าไม่ใช่เขาแล้วจะเป็นใครไปได้ ทุกคนต่างคาดเดาไปต่างๆนานาแต่ไม่มีใครสามารถยืนยันได้และระหว่างการคาดเดาของชาวเน็ตทุกคนต่างตั้งตารอการแข่งระดับโลกที่จะเริ่มในวันพรุ่งนี้ ในเวลาเดียวกันก็มีความคาดหวังเล็กๆในใจว่าอาจจะเป็นยอดฝีมือที่ซ่อนตัวอยู่ ยอดฝีมือหมากล้อมปลีกวิเวกออกจากโลกแต่พอลงแข่งก็ชนะรวด แม้ว่าจะคิดเป็นตุเป็นตะมากแค่ไหน ก็ได้แต่รอดูวันพรุ่งนี้ว่าอีกฝ่ายจะผ่านระดับโลกไปได้หรือไม่ถ้าไม่ผ่านคิดไปก็เปล่าประโยชน์